ถามหา
บางคนก็ว่าป้าดยายเราคือฝันคักแท้ได้หกโตว่าซั่น
<laughs>
เนาะ
เออก็จักสิถือบ่ถืออะไรกันเลยเออ
ค่ะเมื่อนี้เป็นวันนี้เป็นวันที่14
15
โอ้ย15แล้วตัวนี้พี่น้อง
หมู่ 14เมื่อวานนี่
เออ14หมู่บ้านพี่น้อง
มื้ออื่นนี่แหละมันออกนะ
ป้าดเลขสิออกแล้วโค้งสุดท้ายได้ FC เนาะแม่
เออโค้งสุดท้ายแล้วนี่
โอ้พี่น้องค่ะวันนี้เป็นยังไงแม่ แม่ฝันอีกบ่ค่ะ
เอาเพิ่นฝันบ่ฝัน
อืม
แต่หางอันเลขมันตรงกันกับอันนี้แหละ
อืม
56นี่
มันตรงกันจังได
ตรงกันกับมันที่ว่าอันผู้ใดฝันมาก็มีแต่56 56นะแม่
อ๋อหมายความว่ามีหลายคนเพิ่นฝันล่ะ
ล่ะ
ตัวเลขตรงกับแม่บ่
เออ เออตรงกับแม่นี่แหละ
โอ้
356โอ้3 356ก็แม่นตัวเนาะ
อืมค่ะ
356โอ้
อืม
แม่ก็ลืมสิแล้ว
หมายความว่าไอ้เขาเจ้ามาเล่าให้ฟัง
มาเล่าให้ฟัง
ตัวเลข ตัวเลขมันตรงกัน
มีแต่คนก็เอาความฝันมาให้
ค่ะ
อันแปลให้เบิ่งว่าจังได
ค่ะ
อืมฝันในนั่นในนี่ก็แปลให้เขาไป
โอ
มันตรงกัน้นะแม่
บางคนก็ถาม
เออถาม
ว่าความฝันแบบนี้ตีเป็นตัวใดจั่งซี้บ่
เออ เออแบบนั้นแหละ
ค่ะ
<laughs>
อย่าหันค้างเขาเจ้าว่า <laughs> แม่นให้
อืม ที่บอก
FC เห็นหน้าเนี่ยหันข้างเดี๋ยวเขาสิว่าให้เฮาอีกเด้
อือแต่นั่งดีๆก็
อ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะพี่น้องบัดนี้เฮาฟังจากปากแม่ตั้นเนาะ
เออ
ว่าตัวเลขยังคือความเก่าบ่ฝันใหม่บ่หรือฝันเก่าว่าจะใดก็แม่
ก็เก่าหรือไม่ขนาด
อืม
เลขตัวนี้ก็คิดว่าเก่าด้วยแหละ
ตัวเก่า
อืมตัวเก่าตัวนี้แหละ
นี่แล้วตัวเก่าไม่ให้
อืมนี่นี่นี่ตัวนี้นี่
โอ้
นี่
365นี่บ่
เออ365นี่ ตัวนี้ล่ะ
365879
เอออันนี้ล่ะ79นี่แหละอันตรงกับของแม่อันแม่จักแม่หยัง
อื ม หมายความว่าไอ้ความฝันของคนอื่นมาเล่าให้แม่ฟัง
เออมันตรงกับของแม่นะแม่
มันตรงกับของแม่ก็คือมันมี65 แล้วก็มีหยังอีก
เออ เออมัน 65แล้วก็79นี่ดินี่79ตัวนี้อืม
อ๋อมี65กับ79
เออกับ 79นี่สองตัวนี่ล่ะ
ก็ อื
คือเขาอัน
ม ค่ะ
ทักว่าโอ้ถึงแน่นอนถึงแน่นอนตอนนั้นยายตัวนั้นเพิ่นเว้าให้ฟัง
อันเล่าฝันว่าจะไดผู้ว่าอัน65นี่เพิ่นฝันว่าจะไดคะ
เพิ่นฝันว่าโอ้ยอิหยังวะ อันฝันว่าอันแบบว่าอัน
เพิ่นตีเลขเองหรือเจ้าตี
ไปกิน ไปกิน เออมากะตีให้เพิ่นนั่นล่ะแม่ไปกินอัน
อืม
ย่างเนื้อย่างหยังอยู่เฮือนเขาจั่งซี้นะ
อืม
เขาเลยว่าให้ชื่อบ้านเลขที่ ก็เลยบอกให้ชื่อบ้านเลขที่นะ
ค่ะ ค่ะ
อันในตำราน่ะไหมให้ชื่อบ้านเลขที่
ถ้าเฮาฝันแบบนี้ก็คือ
ฉัน เออ
ไปกินเฮือนเขาก็เลยต้องตีเป็นบ้านเลขที่บ่ค่ะ
เออ บ้านเลขที่เขา
ค่ะ
อันยายที่อันฝันอันที่ว่า78อันนั้น
อืม
แล้วก็ฝันอีกฝันว่านี่แหละได้ไปย่าง เนื้ออยู่เฮือนนั่นหลาน กินกันบ่ซั่นกุ้มกอมเพิ่นว่า โอ้ยนี่แหละมันสิถูกเลขอีกซั่นดอก
หมายความว่ายายอันผู้นี้น่ะ เพิ่นเคยถูก87บ่งวดว่างหันบ่
เออ87
บัดนี้เพิ่นมาเล่าให้ฟังอีก
เพิ่นมาเล่าให้ฟังอีกว่าเลยไปกินเนื้อพอชื่อหวยอัน แม่ไปเลยนะ เราก็ว่า
ได้กินหันกินนี่
ได้กินเนื้ อย่างเนื้อ เออ ว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เลยว่า โอ้นั่นแหละอันเจ้าสิถูกเลขกันดอก
โตใดที่เป็นเพิ่นซื้อแม่ ว่าซื้อเลขแม่
อัน 65
อ๋อ หมายความว่า
56 56 65นี่ล่ะ
เพิ่นเบิ่งในคลิปแล้วเพิ่นเอาไอ้365879ที่ว่าเลขแม่
นั่นเออนี่ล่ะแล้วเพิ่นก็เอาไปซ่อนใส่อันหมอนอันหมอนน่ะหัวหมอนน่ะ
เพิ่น เอาไปเสี่ยง
เออเอาไปเสี่ยง มันก็เลยอันได้65ได้65นี่แหละตัวนี้
ได้65ที่แม่ตันบอก6โตไปเนาะ
อืม อืม เออ
365879แม่ FC เนาะแม่เนาะ
แล้วก็เลยซื้อสามตัวนี่มันหลายได้แล้วซื้อ
อันนี้บ่ 365 นี่บ่
อืมอืม 365นี่
โชว์ให้ FC เบิ่งซะก่อนว่ามันตรงกันแบบใด อ่ะ อันนี้เด้อพี่น้องคำว่าตรงกัน หมายความว่าอันนี้เนาะแม่เนาะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวเลขของแม่ที่บอกว่า ไป ได้อยู่กองสลาก เพิ่นบอกมา6โตเนาะ
อืม เออ
365879นะคะ ตามนี้นะคะ365879เพิ่นเอาไปเสี่ยงเพิ่นได้ 65 งวดที่แล้วเพิ่นเข้า87บ่
ได้ 65 87
เราฝันบ่แม่
อืมแล้วฝัน
โอ้
ฝันปี
งวดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอา65
ฝันว่าปิงอันจับปากเราหั่นเด้อันแม่ก็เลยตีให้อันตีว่าจั่งใดแหละตั้นเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
อันก็เลยว่าให้เพิ่นฟังโอ๊ย ตีว่าอันนี่อันแปดอันปิงมันก็แปดเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าจั่งซี้แหละ อัน
อืม
เฮาจับจั่งซี้ก็จับดึงออกแม่นล่ะว่าจับดึงออกดึงออกนะในปากเราน่ะ
ค่ะ อืม เป็นตัวใดบัดนี้แม่
อันก็เลยอันเป็นเจ็ดจับนั่นก็เจ็ด
จับ7
อืม บัดนี้ก็มือนี่ก็ห้าก็ตีอัน
อืม
แปด
เอาก็ 87
เจ็ด ห้า
เป็นตัวนี้เลยตินี่
เออ เป็นตัวนี้นี่แล้วก็เลยนี่ก็ชื่อตัวนี้ตัวหน้านี่
โอ้ติ
เออ
875
เออนั่นล่ะ
แล้วซื้อได้แล้วบ่
ว่าก็ซื้อได้เลยเราบ่ซื้อหลายดอกยายเนี่ย10
โอ
บาทเราก็ดีใจแล้ว
้ เนาะ อ๋อ นี่เด้อพี่น้อง
จ้า
ตัวนี้เนาะแม่เนาะ
อืม
อ่ะ FC นะคะ จะเป็นตัวเลขตัวนี้นะคะเพิ่นซื้อ875กับ65ติแม่
บ่แล้วงวดที่อันนั่นนี่งวดที่ถืออันแปด
ฮะ
งวดที่ถือกันวางหันดิอันแปดอันนี้อัน 87
อ๋องวดเมื่อกี้นี่บ่
เออ
อ๋องวดเมื่อกี้ที่เพิ่นถือ87 แม่นบ่
เอออันนี้งวดนี้ก็คืออันนี้ดินี่ดิ
งวดใหม่
3 3 6 5บ่อันนี้
งวดใหม่เอา 365
แปดเออ 879นั่นเอง
อืมค่ะเอาตามนี้เด้อพี่น้องสำหรับ
ตัดลิ้นเอาอันนี้สามตัว
ของ คนที่ฝันแม่นของแม่ตัดเลนก็คือตัวนี้แม่นบ่
อืมตัดลิ้นโลดอันนี้ก็ข้างล่างเท่านั้นแหละ
ค่ะ
อัน83นะข้างล่าง
นี่เลยบอกเอ้า
ตอนนี้
แน่เนี่ย
อิหยังเลย
ค่ะโอ้ยแม่สมพักเสียนมาให้
โอ้เอาถุงบักเสียมาให้
ปาด
โอ้ย
มันกิน
คือคักแท้
ส่งมันดำแค่นี้อย่างทำ
อืม
เข้มบ่เบิ่งชิมก่อนนะ
เอาซิมซิมจะได้แม่ซิมนั่นก็ได้
อืมเรามาให้ชิม
ให้ซิมบ่แม่
อืม
กิน
สมพักเสียนพี่น้องโอ้ยแซ่บ
อืม
บอกมันก็บอกว่านั่นน่ะก็พอกินอยู่หาน
บ่เข้มแม่แซ่บอยู่ดอกกินกับเขาวพอดีเนาะเอาต่อแม่ต่อว่าจะได้ย้ำ
ผมต่อแล้วได้มีเท่านี้แหละ อืม
ก็คือ
ไป ท่านสิซื้อก็ซื้อ
ถ้าที่ซื้อก็ซื้อถ้าที่ซื้อนี่ก็คือย้ำของแม่นี่ที่เป็นตัวเลขหยังแน่ที่เป็นตัวเลข
อืม อืม ก็หกหานี่แหละ
เอาสองตัวบ่
ย่ำ เอาสองตัว
สองตัวเน้นตัวใด
นี่
ใส่ให้หนูวงกลมให้ตัวใด
อันนี้มันหกหาเนาะนี่หาหกอืมกลับไปกลับมาเด้อกลับไปกลับมา
อันนี้บ่
อืมอืมอืม
กับตัวใดสองตัวกับอันนี้บ่
อืม38นะ
อันนี้คือจะเป็นตัวเน้น
อืมอืมตัวนี้นะเท่านี้แหละ
เอาโซ่จักหน่อยก่อนบัดนี้
อืมโทรสักหน่อยแล้วก็
กะ
เดี๋ยว
เอาแม่ย้ำก็คือ จะเป็นเลขชอบ875
อืม
เลขมักบัดนี้คือว่าเลขหกตัวนั้นย้ำความฝันให้ FC ฟังใหม่กะดูไปจะได้เกาะอยู่กองสลากแม่
<laughs>
มื้อนั้นแม่ว่าไปกองสลาก
โอ
ฝันอยู่ในกองสลาก
้กระสามนี่ดิกระสาม365 8เฮ้356เออเราเขียนนี่ดิหกหาอัน365 879
จ้ะ
เออ
นั่นล่ะ
อืม
ไปว่าจะได้ก็มื้อนั้นเขาบอกว่าจังใดก็แม่
โอ้ย ยังมาถามอีกอยู่
ย้ำ อีแม่อาจจะจำบ่ได้คัก
ย้ำบ่ มันจำบ่ค่อยได้เลยมันบ่ย้ำอยู่บ่
ฮะ
ชื่อแล้วแหละชื่อกันเลยอะ
แน่ แน่สิซื้อก็ซื้อโลดว่าซั่นนะคะ
อื
แต่ว่ามื้อนั้นอันแม่เพิ่นเล่าให้เจ๊ตังฟังเนาะว่าเพิ่นไปอั่นฝันว่าได้ไปกองสลาก
ม อืม อืม
ฝันว่าเขาหมุนรางวัลน่ะนะเลขที่ออก แม่ว่ามีเทิงเลขล่างเลขบน
อืม เออ เออ นั่นล่ะเลขสิออกคืองวดประจำวันที่ 16 เมษายน
นะคะ เออ อืม ค่ะ
เออ
เลขที่ออก
เออเลขสิออก เลขสิออกกันรางวัลที่หนึ่งกับอัน 365 879
หาหกนั่น ก็กลับเอาคือว่านั่นล่ะ
กลับเอาคือเก่าล่ะกระท้อนเนี่ยกลับคือเก่า
ก็ อันนี้มันเขียนมือแรกแม่ เพราะว่าถามยายตันคักแล้วนะจังเขียน
อืม อืม
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังกลับเอาก็ได้
อืม อืม
จ้า FC เพิ่นกลับเอาก็ได้เนาะแม่เนาะ
อืม อืม
ค่ะ
นั่นแหละ
ตัวเดียวนั่น
ตัวเดียวนั่นแหละ
ธรรมดาก็หาหก
ถามอีกยายตันแล้วก็สิเล่าบ่คือเก่าคัก
อื
<laughs> รู้แต่ว่า
มว้ายมันอีหลีดิมันลืมเนาะ
ไอ้เพิ่นฝันไปกองสลากมื้อน่ะเพิ่นเล่าคักอยู่เด้
เออไผก็โทรมาคือคักแท้นั่นน่ะ
เพราะว่ามื้อนั้น เขาเบิ่งในคลิปแหม
เขาโทรมา
ตัวเดียว
แม่น
เออ เขาว่าคือคักแท้
อืม อืม
ฝันคือคักแท้แม่ต้านว่าถาม
ตอนนี้ก็คือฝันนี่คือแม่ก็สิย้ำเป็นตัวเลขตัวเดิม
อืม
เนาะ
ก็เริ่มแหละ
จะย้ำเป็นตัวเลขตัวเดิม
อืม
ก็คือว่า หมุนอยู่ในกล่องสลาก
อืม
ไหมาหกโต
อืม
กับไหเลขล่าง
หาเลขล่างเขาหาเลขล่าง
คู่หนึ่ง แม่นบ่
อืม83
เลขล่างนี่เพิ่นบอกว่าเน้น83บ่แม่
83อะเขียนไว้กับ83
ก็หมายความว่าเลขล่างนี่คือให้83ตัวเดียวเลย
มันบ่มีอันนั้นดอกมันมีอันบ่ได้ฝันย่ำอีก
ฮะ
มันบ่ได้ฝันย่ำหวะ
แสดงว่างวดนี้ฝันเธอเดียวเลยติ
มีแต่ อืมฝันเทื่อเดียวเลย
โอ้
บ่ได้ฝันต่ออีก
ค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือสิถือว่ามาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
อืม
ก็อยากมาฟังจากปากอีแม่นี่ล่ะโค้งสุดท้ายว่ามันเป็นจังไดนะมันมีการเปลี่ยนแปลงบ่จั่งซี้แหม
อืมบ่เปลี่ยนแปลงแม่นโทรมานี่
ฮะ
ก็สิบอกอยู่ว่าบ่มาก็ได้แล้วก็ตัวเก่านั่นนะ
โอ้บ่ต้องโทรมา
อืม
ถ้า FC อยากโทรคือบ่ต้องโทรให้เอาตัวเก่า
เอาตัวเก่าแหละอย่าลืม65 56
แต่ว่าคือเพิ่มเติมก็คือจะเน้นไปที่สองตัวอีกคู่หนึ่งก็คือ5665
อืม
ค่ะ ก็จะสรุปนะคะ พี่น้องก็จะเป็นตัวเลขของแม่ตั้นนะคะ
อืม
ฝันว่าได้ไปเหยียบกองสลากนะคะ แล้วก็ ผลประกาศรางวัลที่1 งวดวันที่16
อืม
เมษายน พ.ศ.
2568 นะคะ แม่ตั้นได้ยินกับหูเนาะ เลขที่ออก 365 879 แมนบ่
แมน
ค่ะ เลขล่าง 83
แมน
มื้อนั้นมีเท่านี้
มีเท่านี้
ค่ะ แล้วก็ย้ำว่าเป็นเท่านี้
มีเท่านี้แหละย้ำเท่านี้แหละ
คัน FC อยากซื้อก็ให้ตัดเอา ตัดเลนอยู่นี่
ตัดเลนอยู่นี่แหละ สามโตหกโตอันนี้แหละ
ค่ะ แต่ว่าไอ้เลขข้างบนนี่จะเป็นเลขชอบนะพี่น้อง 875 นะคะ เนาะแม่
เออ
ฟัง
เลขชอบซื้อๆนะ
ฮะ
เลขชอบซื้อๆอันนี้
เนาะ
นี่ที่จริงเนี่ยต้องเอาพี่เลยกับตัวนี้แล้วก็แล้ว
อันนี้มันเป็นตัวเก่าเนาะ งวดที่แล้วแม่ก็บอกตัวนี้คือกัน
เออ
แต่ว่าแม่บอก 785 งวดนี้ 875 เห็นปะ อ่ะ โซ่อีกรอบสุดท้ายพี่น้อง สุดท้าย สุดท้าย มั่นใจบ่แม่ มั่นใจบ่
มั่นใจ แต่ว่ามื้อละอื่นนี่ล่ะ มันสิได้เฮกัน
ว่าจะได้ก็แม่
มื้ออื่นนี่ล่ะจะได้เฮกันนั่น
อ่ะ ตามนี้เด้อพี่น้อง มั่นใจนะคะ แม่ตั้นมั่นใจสองคู่ เอานักๆ สองคู่ตัวใดแม่
ฮะ
นักๆ สองคู่อันใดก็
65
กับ
กับอัน 83
เท่านี้
กับอันเลกับ 7 อันเด 79 อันเด
อ๋อ 79 อ่ะ ให้วง
สามคู่
ให้วงสามคู่บ่ เอามาวงซะก่อน
แม่น 79 อันเด 79 มันมาก 79 นะ
อ๋อ วงไว้ เพราะว่า FC เขาเจ้าสิฮู้ว่าแม่เน้นตัวใด
สอง เพราะว่า สามอันนี่ล่ะ สามคู่
ค่ะ อ่ะ สรุปนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขเน้นๆ อ่ะ นิ่งๆ ก็ได้แม่เด้อ นะคะ เป็นตัวเลขของแม่ตั้นนะคะ เน้นๆ จะ 65 79 แล้วก็ 83 นะคะ ตัวเลขยังอยู่ชุดเดิม เพียงแต่ว่าจับคู่ให้สามคู่เน้นๆ เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่จับไว้นี่มันปิว บ่อันมุมนั่นไหม
ไหน
เออ นั่นแหละ มันงับเข้ามา นี่ในข้างนี่ เออ นี่นะ มันปิวมานี่ มันหรอครับ เออ นั่นแหละ
นี่บอก
นั่นละ เออ
อ้าว เอา ถ่ายเอา
เอา ชัดๆ พี่น้อง
ซื้อเด้อ เบิ่งคักๆ ซื้อเอา
ให้ FC ซื้อเอาเนาะแม่
ซื้อเอา มื้ออื่นก็รวย
ซื้อเอาพรุ่งนี้ให้รวยบ่
ให้รวย
ซื้อเอาเด้อพี่น้องนะคะ คันผู้ใดมักผู้ใดชอบนะคะ แม่ตั้นเพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟังเนาะ ก็เป็นแนวทางให้ FC นะคะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
พอแล้ว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ